สวัสดีครับ เปิดตัวกันไปแล้วสักพักนะครับสำหรับ device ใน gen ใหม่หลังจากนี้ของ Apple ไม่ว่าจะเป็น macbook pro MacBook Air Mac mini แล้วผมว่ารวมถึง iMac ด้วยล่ะ ที่ตอนนี้จะใช้ ซี พี ยู บนสถาปัตยกรรมแบบ ARM นะครับ ตามข่าวลือที่มีก่อนหน้านี้มาเป็นปีแล้วล่ะ เปิดตัวในแพ็กเกจแรกคือ M1 ผมใช้คำว่าแพ็กเกจเพราะว่ามันเหมือนเป็นการรวม ซี พี ยู จี พี ยู RAM ทุกอย่าง Neural Engine ทุกอย่าง integrate ลงมาในชิปเดียว อันนี้เราเล่าแบบย่อๆ สั้นๆ นะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนน่าจะเสพข่าวข้อมูลวันที่มันเปิดตัวมาพอสมควรแล้วล่ะ โดยส่วนตัวผมไม่รีบเล่นข่าวนี้ก็เพราะว่าต้องรอก่อนในฐานะคนทำงานทำรูปทำวิดีโอแล้วก็ทำงาน ทรี ดี นะครับ ว่าผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะออกมาประกาศว่าเอ้ยฉัน support แกอะไรยังไงแบบไหน เราถึงจะสามารถตีความได้ว่าสิ่งนี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้นะครับ เพราะว่าตอน Surface Pro X อ่ะซึ่งถือว่าน่าจะเป็นตัวแรกนะถ้าผมนึกนึกได้ตอนนี้นะครับ ที่เหมือนออกมานำร่องว่าเออฉันใช้ ซี พี ยู บนสถาปัตยกรรมแบบ ARM นะครับ คว่ำ <laughs> คว่ำไม่เป็นท่าเลยนะครับ ไม่มีใครเล่นด้วยเหมือนเข้าออกมาโดดเดี่ยวนะ power ไม่พอ กลายเป็นว่าไม่สามารถจะรันอะไรได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่มีใครซื้อละถือว่าไม่ success นะครับ แต่พอ Apple เนี่ยซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่เขาเล่นเองเนี่ยพันธมิตรอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มตบเท้าออกมาเรียกว่าบอกแล้วเออเดี๋ยวฉันจะสนับสนุนแกนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อน แล้วตอนท้ายเราค่อยมาคุยกันว่าแล้วสุดท้ายมันน่าใช้ไม่น่าใช้นะครับ ข้อดีของมันที่อาจจะพลิกโฉมวงการของโน้ตบุ๊กไม่เฉพาะ Apple เนี่ย แต่รวมถึงโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows เลย นี่คืออะไรนะ เช้านี้ Adobe เนี่ยมีข่าวจากทาง Adobe แล้ว ซึ่งจริงๆเป็น review เล่นข่าวอีกทีหนึ่งนะ ว่าเฮ้ย เดี๋ยว Native App เนี่ยที่รันบน M1 เนี่ย เดี๋ยวปลายปีนี้จะมี Lightroom ซี สี่ มาก่อน รวมถึงต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็น Photoshop ตามมา แต่ว่าพวก Illustrator พวก Dreamweaver พวก Premiere Pro นี่ยังเงียบๆอยู่ แต่ผมว่าเดี๋ยวออกมา support แน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะเราจะเห็นหลายครั้งแล้วว่า Adobe เนี่ยกับ Apple เนี่ยเขาเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาก ๆ เลยนะ <laughs> หลายครั้งงานเปิดตัว Apple อย่างเช่น macbook pro ตัวแรกที่มี Touch Bar เนี่ยเราจะเห็นว่าผู้พัฒนาจาก Adobe เนี่ยขึ้นเวทีเลยนะ มาสาธิต demo การใช้ Touch Bar อย่างโอ้โห น่าใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่นาน แต่ว่าก็ยังเชื่อว่าเหมือนกับที่หลายคนเชื่อแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็ยังเชื่อว่าออกมาเวอร์ชันแรก หนึ่ง น่าจะยังไม่ full function สอง น่าจะมีปัญหาเยอะพอสมควร เพราะว่าเราคิดได้จากว่า Photoshop เนี่ยอัปเดตทีไรเอาที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยอย่าง Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยอย่างที่ผมบ่นเนี่ยก็ยังมีบั๊กเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าน่าใช้ไหมมันยังไม่น่าใช้หรอก แต่มันก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของการพัฒนา ทาง Adobe ก็เหมือนจะรู้นะ แกก็เหมือนพูดไกลๆว่า เออแต่ฉันน่ะลองเอาไปรันบน Rosetta ทู ซึ่งเป็น Emu นะ อธิบายสั้นๆ มันคือ Emulator ที่เอาไว้รันโปรแกรมจากสายการบน เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยมารันบน ARM ได้นะ มันก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ฉันไม่ Official Support กันนะ มีปัญหาอะไรมึงตัวใครตัวมันนะ <laughs> เหมือนพูดไกลๆว่ามันก็พอได้ มันก็พอได้ แต่รอหน่อย ถ้าใครอยากรอก็รอนิดนึงนะครับผม ทีนี้มาดูฝั่งโปรแกรม ทรี ดี บ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่ยังไม่ขยับ แล้วผมเชื่อว่ากว่าจะขยับเริ่มมาเล่น support กันน่ะให้เลย สาม ปี เอาจริงๆ เพราะโปรแกรม ทรี ดี มันเยอะมาก มันไม่ใช่เหมือนโปรแกรมรูปในโลกการทำรูปเราก็จะรู้ว่า Photoshop นี่เหมือนกึ่งๆจะ Monopoly ด้วยซ้ำโปรแกรมอื่นนี่เผือนดันขึ้นมาแต่ไม่สามารถจะขึ้นมาเป็น killer ได้ แต่ไม่เหมือนในอุตสาหกรรม ทรี ดี นะครับ อุตสาหกรรม ทรี ดี เนี่ยต่างโปรแกรมต่างมีความสามารถเฉพาะตัวบางตัวเก่งภาพนิ่ง บางตัวเก่ง interior บางตัวเก่งเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะครับ มันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย สามปีเป็นอย่างต่ำนะกว่าจะ support นะผมเชื่อนะครับ แต่ว่าเจ้าแรกออกมาแล้ว Maxon อ่ะออกมาประกาศแล้วว่า Cinema โฟร์ ดี ใครที่ไม่อยู่ในสายงานนี้อาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่คนที่อยู่ในสายงาน ทรี ดี เองจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือโปรแกรมยักษ์ใหญ่นะครับ เมื่อไหร่มันออกมาฉัน support แกทันที ถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะ แล้วก็ถือเป็นก้าวที่ดีนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่แปลกใจที่เป็น Cinema โฟร์ ดี เพราะว่าในตัว Cinema โฟร์ ดี มันจะมีส่วนหนึ่งที่มัน integrate อยู่ใน Premiere Pro นะครับผม ก็ไม่แปลกถ้า Adobe เป็นพันธมิตรที่ดีแล้วสุดท้ายระบบนิเวศนี้มันควรจะสมบูรณ์ Cinema โฟร์ ดี ก็ควรจะเป็นเจ้าแรกที่ออกมา support สิ่งนี้ก่อนนะ ก็รอดูกันต่อไปว่าเดี๋ยวจะมีโปรแกรมตามๆมาแหละ แต่ผมเชื่อว่านะครับ เอ่อหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่ามันยังไม่น่าใช้สำหรับคนทั่วไปจริงๆ มันเฉพาะคนชอบลองของ เอาจริงมันคนชอบลองของ โปรแกรมกว่ามันจะ support อะชัวร์ๆเลยนะ มันต้องปีหนึ่งกว่าจะเสถียรนะ ตอนนี้ เออจริงๆอะเราจะเห็นได้ว่า Apple ตอนประกาศอะเขาก็ชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะว่าเขาเน้นไปยังสองกลุ่มเท่านั้นนะครับผม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ตัดต่อวิดีโอ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เขียนโค้ดบน Xcode นะครับ เอามาตรงกลุ่มตัดต่อวิดีโอแล้วกัน ซึ่งผมสนใจ ถ้าเกิดเรา assume ว่าไอ้ M1 เนี่ยมันคือการ เอาเหมือนกับเอาชิป Bionic อย่าง เอ สิบสี่ มาปัดฝุ่นอัปเกรดเพิ่มและ integrate พวก จี พี ยู พวกแรมเข้าไปนะครับผมนั่นหมายความว่ามันก็เหมือนการเอา iPad เนี่ยมาเวอร์ชันปรับปรุงให้มาอยู่บนโน้ตบุ๊กข้อดีของมันหลายอย่างที่หลายคนน่าจะทราบและคือเปิดติดรวดเร็วประหยัดไฟมากขึ้นเพราะว่าตัว ซี พี ยู ของ ARM เนี่ยมันผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรเท่านั้นนะครับผมซึ่งถือว่า ประหยัดพลังงานมากปล่อยความร้อนน้อยแล้วก็แรงนะครับตอนนี้มันเริ่มมีข่าวทดสอบมาแล้วนะว่า จากตอนแรกที่มี สเปค M1 ออกมามากมายฟังดูไม่รู้เรื่องมันคืออะไรคนทั่วไปฟังแล้วก็งงมึนๆมันก็คงจะดีมั้งนะตอนนี้ Geekbench น่ะเริ่มมีข่าวหลุดออกมาแล้วนะแต่มันก็ยังไม่ Official เราต้องดูเจ้าอื่นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มีหลุดมาแล้วว่าเฮ้ย M1 เนี่ยมันสามารถชนะ macbook pro สิบหก นิ้วตัวท็อปที่ใช้ ซี พี ยู Intel อย่าง ไอ เก้า เก้าเก้าแปดศูนย์ เอช เค ได้นะครับอย่าลืมนั่นตัวเป็นแสนนะ <laughs> ตัวเป็นแสนแปด core สิบหก thread นะครับ โอ้โห อันนี้ถือว่าโหดมาก หนึ่งเลยคนตัดต่อวิดีโอถ้าได้ ซี พี ยู ระดับนั้นนี่ยอดเยี่ยม สอง นะครับ จากที่ผมเคยใช้โปรแกรมตัดต่อมาหลายตัวนะครับ จริงๆก็ที่ว่าตัว basic basic ก็ใช้มาหมดแล้วล่ะ ไม่มีตัวไหนที่สามารถตัดต่อวิดีโอได้รวดเร็ว ต้องใช้คำว่ารวดเร็วนะครับ เท่าบน iPad ไม่ว่าคุณจะใช้ iMovie หรือว่าใช้ LumaFusion ก็ตามนะครับ แน่นอนความเนี้ยบของมันหรือ bitrate ในการ Export หรือว่า codec อะไรต่างๆ มันมีข้อจำกัดไม่เหมือนกับ Desktop มันยังสู้กันไม่ได้ แต่ถ้าเทียบความเร็วจริงๆเนี่ยมันโหดโหดสัสๆเลยนะต้องใช้คำนี้นะครับ มันเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ทาง Apple จะเคลมว่า M1 ออกมาเนี่ยตัดวิดีโอได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ห้าถึงหก เท่า โอ้โห อันนี้ผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่คำโม้แน่นอน อันนี้พูดแบบเป็นกลางเลยนะจากที่ใช้ เพราะมันเร็วจริงๆ ถ้าใครเคยตัดวิดีโอบน iPad เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเร็วมากๆ ทำไมมันเร็วกว่าบน พี ซี เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวนะครับ ความสามารถในการ preview ของมันก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็smooth มาก แม้ว่ามันจะใช้แรมน้อย ซึ่งนั่นเป็นข้อติที่หลายคนมองว่า เฮ้ย ตัว MacBook ที่ใช้ M1 ยังไม่น่าใช้เพราะว่าอะไร มันให้แรมเริ่มมาแค่ แปด แล้วมันอัปเกรดได้สุดแค่ สิบหก น้อยเกินไปสำหรับการใช้งานทั่วไป ตอนนี้เอาจริงๆ เราต้องรอตัวที่มันออกมาแล้วรอรีวิวเมืองนอกนะครับผม แต่ถ้าตอนนี้ให้แบบ ให้เดิมพันกันสนุกๆนะ ให้ทิ้งตังเลยนะ เออ ผมทิ้งตังเลยว่า สิบหก แรม สิบหก ของ MacBook ใหม่ๆ เนี่ย จะสามารถเอาชนะแรม สามสิบสอง แบบเก่าๆ ที่เราคุ้นชินได้ เพราะเหตุและผลก็คือว่า iPad เนี่ย ตัวนี้ สองพันสิบเจ็ด ที่ผมใช้เนี่ยแรมสองจิกเองนะ แล้วเวอร์ชันหลังจากนี้รู้สึกมันก็จะแรมแค่สาม iPad ตัวเริ่มต้นเนี่ย แต่มันสามารถตัดวิดีโอ โฟร์ เค แบบลื่นๆ ได้เลยนะ ลื่นกว่าผมตัด Final Cut Pro บน macbook Pro สิบหก นิ้ว หก core สิบสอง thread อีกอะคือมันลื่นมาก เพราะว่ามันเราจะใช้องค์ความรู้บนบนสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมเก่าไม่ได้เลยอะตัว Apple มันมีความสามารถในการที่จะ compromise แล้วก็รีดทรัพยากรมาก ๆ เลยนะครับ แรมสองจิกนี่มันโหดมากเลยนะ ไฟล์ โฟร์ เค ไฟล์หนึ่งอะ footage หนึ่งอะที่เราโยนเข้าไปเนี่ย มันเกินสองจิกอยู่แล้ว สี่ห้า จิกอย่างเงี้ย แต่นี่มันตัด smooth แบบตอน preview นี่ไม่ต้องรอ render เลยนะ แม่งลื่นโคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแรมสิบหกเนี่ยเดี๋ยวรอออกมาแต่ผมกล้าพนันเลยแรมสิบหกเนี่ยถ้าไปเทียบกับแรมสิบหกด้วยกันอะ น่าจะกินขาดบนโน้ตบุ๊กธรรมดา ต้องอาจจะไปชนถึงแรมสามสิบสอง ด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแรมเนี่ยเราอย่าเพิ่งบ่นเราต้องรอของจริงก่อน ผมว่าของจริงน่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าที่แน่ ๆ ที่หลายคนผิดหวังก็คือเรื่องของ eGPU เนี่ยอันนี้มันไม่ได้ อันนี้ก็เชื่อว่าไม่มีอะไรพลิกโผมันก็คงไม่ได้จริงๆนั่นแหละ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากก็คือ หนึ่ง เรื่องของแบตเตอรี่ อย่างที่ใครเคยใช้ iPad ก็จะรู้ว่าแบตเตอรี่ iPad นี่แม่งโคตรมหาอึด กินไฟน้อยมากๆนะครับผม อันเนี้ย ทาง Apple ออกมาเคลมแล้วว่ามันใช้งานทั่วไปอะประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง up นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าเป็นไปได้ เป็นเบิ้ลเท่าตัวเลยนะ แต่ว่าที่ผมสนใจคือในการทำงานจริงๆอ่ะ เราต่างรู้ดีว่าต่อให้เป็นโน้ตบุ๊กตัวท็อปแค่ไหนคือว่าเคลมแบตได้ดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเอามาทำงานแต่งรูปตัดวิดีโอ ตอนที่ Export อ่ะคุณใช้ได้ สอง ชั่วโมงครึ่งอ่ะคุณก็หล่อแล้วคุณ Export Lightroom อ่ะ สองชั่วโมงครึ่งเนี่ยไม่เกินเอาจริงๆ สาม ชั่วโมงเนี่ยหาตัวไหนแตะระดับ สาม ชั่วโมงไม่เจอนะครับ ถ้าตัวนี้เราใช้งานนอกสถานที่เราสามารถที่จะตัดวิดีโอ Export วิดีโอ Export รูป แล้วมันได้เบิ้ลเป็นเท่าตัวจริงอะ ระดับ ห้า ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยเรื่องใหญ่เลยนะ นี่คือการพลิกโฉมโดยสิ้นเชิง ก็ต้องขอบคุณ ซี พี ยู ของ ARM จริง ๆ ว่ามันคืออนาคตจริง ๆ การผลิตบน ห้า นาโนเมตรเนี่ย มันทำลายข้อจำกัดทุกอย่างทุกประการออกไป แล้วยังคุมราคาได้น่ารักมาก ๆ นะครับ ราคาที่จริงไฮไลท์จริง ๆ คือราคาเอาจริง ๆ ที่หลายคนว้าวนะครับ มันคือราคาเลยอะ แม่งเริ่มต้นแบบ macbook แบบประมาณ สี่หมื่น อะไรเงี้ย สี่หมื่น แรมแปดอ่าถ้าเกิดเอาแรมสิบหก หรือเอาเพิ่มฮาร์ดดิสก์ก็จะประมาณแถวๆ ห้าหมื่น ซึ่งของเก่ามันเท่ากับเป็น macbook ตัวเริ่มต้นหรือ macbook สิบสาม นิ้วด้วยซ้ำอ่ะ แต่ถ้า ซี พี ยู มันไปบีบตัว สิบหก นิ้วปัจจุบันได้เนี่ย มันกลายเป็นว่าความคุ้มค่ามันจะเกิดมากๆ แล้วไอ้สิ่งนี้มันจะสะเทือนซางตามความคิดเห็นผมนะ ในอีก หนึ่ง หรือ สอง ปีข้างหน้าเนี่ย ตลาดโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows ก็คงจะยอมไม่ได้ที่ให้ macbook เชิดหน้าชูตา ห้า นาโนเมตรอยู่คนเดียวนะครับ มันจะเป็นการแข่งกันบน ซี พี ยู ห้า นาโนเมตรแน่นอนนะครับ เพราะมันจะทำให้โน้ตบุ๊กแบตอึดขึ้น เพราะมันกินไฟน้อยลง ร้อนน้อยลงนะครับ ผมใช้พื้นที่น้อยลง แล้วก็คุมราคาด้วยใน ราคาเท่าเดิมแต่มันเหมือนได้ โน้ตบุ๊กที่แรงขึ้นนะครับ แข่งกันที่ ห้า นาโนเมตรแน่นอน มันประกอบสอดคล้องกับข่าวของ เอ เอ็ม ดี ที่ประกอบออกที่ประกาศออกมาเมื่ออสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ว่าเดี๋ยวปีหน้าเจอกูแน่ ห้า นาโนเมตร แต่จริงๆมันเป็น ห้า นาโนเมตร plus นะ รายละเอียดช่างมันไม่ต้องลงลึกนะครับ เอาว่ามันเป็นการแข่งกันที่ ห้า นาโนเมตร โดยที่เป็นการเหมือนกับเป็น Ryzen สี่พัน ซีรีส์นี่แหละ แต่ว่าในปีหน้าเนี่ยมันจะผลิตบนสถานการณ์ ห้า นาโนเมตร plus นะครับ โอ้โห สนุกสนานดุเดือดแน่นอน ปีหน้าหรือถ้ารอให้เสถียรจริงๆ ก็อาจจะอีกปีปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้โน้ตบุ๊ก ที่แรงระดับ แปด core แบบสิวๆ อาจจะในราคาแถวๆ สัก สามหมื่น บาทด้วยซ้ำนะครับ ถ้าคิดว่า macbook มันประกาศออกมางี้นะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราเจอแน่โน้ตบุ๊กระดับนั้นในราคานั้นนะครับ โอ้ happy คนทำงานนี่ happy แล้วแบตนี่จะอึดขึ้นกว่าโน้ตบุ๊ก era นี้ไปอีกเท่าตัวแน่นอนนะครับ หวยเนี่ยมันไปออกที่ใครล่ะ ถ้าไม่ใช่ Intel Intel <laughs> เนี่ยจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าเทคนิคทางด้าน วิศวกรรมของเขาเนี่ยถือว่าล้าหลัง เราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนะ กระต่ายกระเต่าจริงๆนะครับ ตอนนี้ ถ้าจะพูดเต็มปากว่าเขาเป็นผู้ตาม เอ เอ็ม ดี ผมว่าก็พอจะพูดได้นะครับผมเกือบๆจะเต็มปากแล้วล่ะ เราไม่ต้องพูดถึง ห้า นาโนเมตรนะครับ เจ็ด นาโนเมตรก็ยังไม่ต้องพูด เอาแค่ สิบ นาโนเมตร plus ของเขาเนี่ย Tiger Lake เนี่ย เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับผมไม่ต้องคุยกันเลยที่ ห้า นาโนเมตร ผมว่าอีกนานแสนนานสำหรับ Intel นะครับ เหนื่อยหนัก แต่ก็ลุ้นให้กลับมาให้ได้นะครับ โดยส่วนตัวผมก็ยังคุ้นชินกับ ซี พี ยู Intel ถ้าพูดกันตรงๆนะ ก็ยังลุ้นให้กลับมาการแข่งขันมันจะได้สมบูรณ์แล้วก็สนุกสนานกว่านี้นะครับผม แล้วกลับมาเป็นคำถามสำคัญแล้วกันหลังจากที่ตอนนี้เราคุยข่าวกันมา โดยข้อมูลที่เรารู้ตอนนี้มันประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆมันคงต้องรอตัวเต็มออกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวคงจะทยอยมีรีวิวแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าซื้อไหมผมเชื่อว่าคนทั่วไปยังไม่ซื้อหรอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่ารู้ดีว่าไม่รีบซื้อเพราะซื้อไปก็เหมือนหนูทดลอง มันไงมันต้องรอสัก gen หน้ากำลังสวยอย่างน้อยเนี่ยปีหน้าอาจจะเป็น เอ็ม ทู ออกมาหรืออะไรเงี้ยซอฟต์แวร์น่าจะเริ่มทยอยสมบูรณ์แล้วเริ่มเสถียรเริ่มน่าใช้งานนะครับ ปีหน้าน่าจะกำลังสวย น่าจะกำลังดี แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องรอ โปรแกรม ทรี ดี ที่เราใช้เนี่ย support อยู่ผมว่าอย่างน้อยต้อง สอง ปี เอาในใจนะประมาณ สอง ปี แต่ถามว่าจะขยับไหมขยับแน่ๆ ขยับไป macbook ไอตัวที่เป็น ARM แน่ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ยังขอกอด Intel แน่นๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าโปรแกรมทุกอย่างมาทำงานได้เสถียรแล้วก็ happy มากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแค่ความเร็วในการตัดวิดีโอถ้ามันเพิ่มขึ้นอีก โอ้โห สี่ห้า เท่าแค่นี้ก็สวรรค์สำหรับคนทำวิดีโอมากๆแล้วนะครับผม
ตอนนี้ผมได้จัดทำชุด Preset Lightroom คุณภาพสูงนะครับผมคุณสามารถเอาไปใช้งานระดับมืออาชีพได้เลย สามารถแก้ต่อได้ง่ายเพราะมันไม่ยุ่งกับค่า white balance ใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะ และใครที่ใช้กล้อง Canon นะครับ ผมได้จัดทำ Canon Picture Style แบบ film look นะครับผม คุณสามารถนำมาไปยัดใส่กล้อง Canon ของคุณผ่าน อี โอ เอส Utility นะครับทำให้คุณถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอออกมาเป็นโทนฟิล์มสวยๆ แบบจบหลังกล้องได้เลยนะ ในชุดจะมี film look ทั้งหมด แปด ตัวรวมถึง Classic Chrome ที่เป็นไฮไลท์ถ่าย portrait ได้สวยงามละมุนแบบจบหลังกล้องเลยนะครับ ผมแก้แล้วแก้อีก test ในทุกหลายสภาพแสงเพื่อให้มั่นใจได้ว่า skin tone อะไรต่างๆ ยังดูดีอยู่ รายละเอียดต่างๆ อยู่ตรง description ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะ ซึ่งผมไม่ตั้งราคาขายอะไรแบบนี้ละกัน เอาเป็นระบบ donation ง่ายดีนะครับ ใครหยิบไปใช้แล้วรู้สึกมีประโยชน์กับคุณและชอบถูกใจนะครับ ค่อยให้ก็ได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่จะเข้ามาอุดหนุน แล้วก็ช่วยให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไปได้อย่างมั่นคงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ